ก็กราบสวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ทริปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูน้องหนู ทำฟาร์มหนู เฮาก็ต้องดูหนู <laughs> เนาะ เอ้ยอ่ะตอนนี้กำลังเติมน้ำ ให้น้องหนูอยู่นะครับ ก็ว่าจะเดินประปาเข้าไปลงนะครับ แต่ทีนี้มันมีอุปสรรคหน่อยนึง ไม่หน่อยละเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูน้องหนูกันดีกว่า ไปครับ พามพามพลาม ข้าพเจ้าขอนำเสนอ หนูแม่พันธุ์ ชั่ว อือหือ อือหือเดี๋ยวขบมือกูนะมึงจะโดน <laughs> นะครับเขาไม่กัดเนาะเหมือนจะเชื่องเชื่องแต่อย่าไปเล่นนะครับเผลอไม่ได้งับทิ้งเลือดท่วม <laughs> ผมโดนมาสามรอบแล้วล่ะ โอเคอันนี้ อันนี้คือหนูที่เราจะจำหน่ายเนาะ นี่นี่บานเลย มาอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็จะขุนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็เราจะเริ่มจำหน่ายแล้ว ทีนี้เอ่อผมมีพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ ลูกของเขาอีก อีกสามคอกเนาะ ที่กำลังตัวเล็กนะครับ อันนี้ เกิด เพิ่งเกิดนะครับ ก็ หลายหลายตัวอยู่นะครับ ก็จำหน่ายได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจำหน่ายกันแล้ว <laughs> สั่งมาไม่ทันแล้วนะครับ เต็มอัตราศึก ก็เดี๋ยว รับจองนะครับ ท่านใดที่สนใจ อยากจะเลี้ยง นะครับ หรืออยากจะลองเลี้ยงเรามีชุดให้นะครับ ชุดทดลองเลี้ยงเนาะเอาไปเลี้ยงดูก่อน ถามว่ายากไหมผมบอกเลยว่ายากนะครับ แต่ ไม่มีอะไรเกินความสามารถเนาะถ้าเราจะทำสักอย่างก็แป๊บเดียวก็ใช้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้กราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา นำเสนอเมนูหนูสุดฮิต หนู อบโอ่ง คลิปนี้ ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ